สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้เฮาอยู่ปักเซเด้อพี่น้องเฮาบ่ได้เมือเวียงจันทน์ซ้ำบ่ได้ขึ้นเวียงเพราะว่า จานแผ่นคาดมันมันบ่ได้เนาะก็เลยบ่ได้เมือเอารถมาเซ็กเอามาเซ็กมื้อเช้านี่ค่ะพี่น้อง เพื่อสิเอาออกมาจากปั๊มน้ำมันจิตประสงค์ค่ะบ่แม่นง่าย รถมันใส่เลขบ่ได้ มันติดได้ ติดได้ใส่เลขได้ แต่ว่ามันมันบ่ไปหั้นนะใส่เลขได้แต่มันบ่ไปคาดมันเบิด อ่า แล่นรถแล่นล่างนี่บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย เดินลงมาขึ้นไปหาเซ็กเซ็กอยู่ตลอดเพราะหนทางบ้านเฮามันยากอะนะรถกะเพอีต้นรถเนาะอีต้นทั้งรถอีต้นทั้งคนอีต้นทั้งคนแปลงอีต้นทั้งเจ้าของรถเจ้าของรถนี่ตี้เห็นเป็นตาอีต้นเงินกับเบิด คนผู้โดยสารก็บ่ได้แถมยังได้แปลงรถอีกเนาะส่งได้ยินข่าวๆผู้โดยสารอ่าเจ้าของรถหาเริ่มท้อถอยแล้วพี่น้องเฮาก็เห็นใจเพิ่นคือกันเนาะ เฮาก็มาให้กำลังใจเพิ่นแล้วก็มาแปลงซอยเพิ่นอยู่หากเฮาบ่ได้แปลงเนาะเฮามีแต่ไปซื้ออะนะซอยไปซื้อเครื่องกับเพิ่น เฮาแปลงบ่เป็นเนาะพี่น้องช่างบ่แปลงตามมาหาช่าง เฮาสิได้พักเด้อเฮาลงมาตั้งแต่มื้อวันพฤหัสพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสเฮาได้พักเก้ามื้อพู้นพี่น้องป้า เฮาสิเอาเงินมาแต่ไสจ่ายค่าน่ะเนาะพี่น้องคดีเฮาบ่มีเงินเลยบัดนี้ ยังติดแขวกับฮู้ ขอแป้งแขวก่อนเด้ออ่ามาเว้ากันต่อทำบิดนะเฮาเว้าเฮาก็คิดว่าตัวเองสิได้เมือเวียงมื้อนี้ว่าสิแวะเอาน้องนุ้ย น้องนุ้ยเพิ่นว่าสิเมือนำเมือเวียงนำน้องนุ้ยน่ะเพิ่นบ่แม่นว่าเพิ่นเศร้าเพิ่นอ่ายังคาเวียก เพราะว่าคาเวียกทางบ้านนะพี่น้องแม่สะคอนให้มีเวียกด่วนนำเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ต้องเมือแล้วก็ แล้วก็น้องโซ่กับพ่อนะดีแล้วก็พาน้องไปฟ้อนเพราะว่าน้องนุ้ยนะเพิ่นก็เป็นเป็นตัวหลักตัวติงให้เอื้อยหั้นนะ แบบว่า เอื้อยบ่ได้เมื่อกับน้องเมื่อกับเพิ่นก็ซอยเอื้อยได้กะเพิ่นก็ไปซอยน้องชายแต่งหน้าแต่งในไปฟ้อน ซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็อยู่ฮ้านกะลาอยู่แถวปากเซเด้อการที่แปลงรถหาบ่แม่นง่ายพี่น้องหาช่างก็ยาก หาช่างโคตรยากเลยปามุ้ยน่ะอยากเป็นช่างเองเดะเนาะทั้งๆที่เราอยากให้เงินช่างนะก็บ่มีหาช่างยากมื้อก่อนค่ะ อ่าแผงแอร์มันช็อตแผงพัดลมมันช็อต ก็อยากหาช่างมาแปลงก็บ่ได้พี่น้องบ่มีช่างมีช่างอยู่แต่เขาบ่มา เขาลิ้นโตนะพี่น้องเขาตั้ง บ่อยากได้เงินนี่คนลาวนี่ตั้งขี้คร้านนี่พี่น้อง ปามุ้ยนี่คันเป็นนี่สิเฮ็ดเองสงสัยสิได้เป็นสิได้ไปเรียนเป็นช่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้นะมันก็เริ่มเริ่มแรงๆแล้วรถก็เที่ยวหลายอยู่เฮาบ่ได้อยู่แถวตัวเมืองแต่เฮาอยู่ในนอกนอกพี่ใกล้ใกล้ปั๊มน้ำมันจิตประสงค์มาเองนี่ อยู่แถวนี้ อากาศเด้อสิเล่าอากาศอยู่ปากเซให้ฟังว่าเป็นจั่งใดเนาะ อากาศอยู่ปากเซตั้งแต่ปามุ้ยมาอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นเกือบอยากฮอดเดือนหนึ่งเลยเด้เนาะพี่น้อง บ่เคยมีหนาว ร้อน แบบว่ามันมีแต่ตึกมีแต่อิหยังค่ะทั้งๆที่มันมีภูผาเลยพี่น้องร้อน อากาศก็ร้อนเมืองเวียงจันทน์ก็ร้อน ร้อนแท้ร้อนว่าบัดเฮาขี่รถแต่อ่าแต่ปากเซไปฮอดปากซองละหาน้ำหั้นนี่พี่น้องใกล้สิฮอดเซโนเนาะ ฮอดปากซองละหาน้ำแล้วก็ฮอดหลักสามสิบห้าวางแถวทางเขาธาตุโพนเนาะน้องทางฝั่งไทยได้มาธาตุโพนน่ะคือสิฮู้อยู่เนาะมาหลายอยู่ อากาศมันเริ่มหนาวฮอดเซโนบัดนี้เฮาขี่รถออกออกไปแต่เซโนสิเตรียมเข้าเมืองเวียงจันทน์สิเตรียมเมือหาทะกอกทะแขกฮ้อนอีกแล้ว อากาศนะร้อนร้อนปะมุ้ยหาดำเข้าดำเข้าเลยได้พี่น้องเริ่มแหล่เขาแหล่เขา อากาศนะร้อนมามื้อนี้อากาศอยู่ปากเซหาคือแบบว่าดีขึ้นหลายแบบอากาศมันก็คือยามหนาวหั้นนะแต่ก็หนาวบ่แรง ปะมุ้ยน่ะสิหาพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าคือบ่หาใส่แมสคือบ่ใส่หันใส่นี่เนาะ ปะมุ้ยค่ะพยายามสิให้ตัวเองใส่ให้มันลึงแน่เด้พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาแปลงรถตั้งแต่เช้าจนสิฮอดห้าโมงแลงแล้วเฮายังบ่ได้เมื่ออยู่เนาะ ถ้าเบิ่งเด้อว่าเฮาสิแล้วจักโมง นางนุ้ยน่ะโทรมาหาปามุ้ยอยู่ว่าเจ้าพักหลายเที่ยวนะเจ้าบ่มาบ่มาจั่งใดเฮาก็ต้อง เฮาเป็นคนขายปี้เนาะพี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งกับเพิ่นไปซื้ออ่าไปซื้อเครื่องอร่อยอะไรเฮาก็ต้องได้นำไปนำเพิ่นไปซอยเพิ่นอันแบบว่า เฮาเห็นเจ้านายเวลายามลำบากเฮาก็สิถิ่มสิปะเพิ่นซะบ่เฮาก็ต้องซอยเพิ่นแล้วก็อยู่เคียงข้างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ปะบ่ถิ่มเพิ่นไปไส อย่างน้อยเฮาก็ ให้เพิ่นเอ็นดูอีต้นเฮาแน่เนาะ เฮาก็คิดเห็นเพิ่นเห็นโตเนาะพี่น้องซอยหมู่หั้นแหละ เฮาคิดบ่เห็นได้อนาคตข้างหน้าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเล่าความรู้สึกที่เฮาได้มาอยู่ปากเซเวียงจันทน์ให้พี่น้องฟังว่า เฮาสิคิดฮอดบ้านคิดฮอดเฮือนบ่ มาถามความในใจของตัวเองเนาะ อ่าคำว่าคิดฮอดก็คิดฮอดอยู่ได้พี่น้องแต่ว่า เฮาก็อดเอาเพราะว่า เฮาก็ คันสิเมือก็ ยังบ่ได้อิหยังเลยพี่น้องมาเฮ็ดเวียกหาก็ได้เดือนหนึ่ง มาเฮ็ดเวียกหาก็ได้เดือนหนึ่งพังเบิ่งอีกสักสามเดือนเงินก็ยังบ่ได้ส่งให้แม่ ตั้งแต่มาเฮ็ดเวียกนี่ฮะก็ให้เงินน้อง น้องจักเทื่อวะให้เงินแม่เทื่อหนึ่ง เทื่อหนึ่งแล้วก็ให้เงินน้องนุ้ยนำ ช่วงหนึ่งน้องนุ้ยเพิ่นพักเวียก เพิ่นบ่ได้มาเด้พี่น้องเพิ่นก็ขอเงินเฮาเพิ่นมีแนวจำเป็นเนาะเพิ่นก็ขอเงินเฮา ห้าแสนกีบก็ถึงเงินบาทอยู่หนึ่งพันบาทแล้วก็น้องโซ่ก็ขอเงินไปโรงเรียนแล้วก็ขอเงินซื้อเสื้อกีฬากีฬาแน่เนาะ อ่าในเมื่อน้องกับแม่ยังลำบากเฮาก็ต้องสู้ต่อไปพี่น้องเพราะว่า เฮาก็บ่อยากให้แม่และก็น้องลำบากหั้นนะพี่น้องเฮาลำบากคนเดียวก็พอเลยเนาะ เฮาก็สู้กับเวียกกับงานแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตราบใดที่แม่เฮายังบ่สบายแม่เฮา แม่เฮายังบ่ บ่ได้ถึงขั้นว่าร่ำรวยถึงขั้นว่ามีหยังหลายขอเพียงแต่แบบว่า บ่เป็นหนี้เป็นสินครอบครัวบ่เป็นหนี้เป็นสินพอได้จะพอได้ใช้จ่ายบ่ได้เป็นหนี้ไผหั้นก็พอแล้วเนาะ แล้วก็คำว่าคิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดเด้พี่น้อง คิดฮอดบ้านคิดฮอดอาหารคิดฮอดของกินในบ้านบ้านเฮาเนาะเพราะว่าอยู่นี่น่ะ เฮามีแต่ได้ซื้อกินเฮาบ่ได้เฮ็ดกินเองเพราะว่า เฮาสิเฮ็ดกินเองได้จั่งใดเฮาบ่ได้มีเรือนเนาะอยู่ในนี้เฮาบ่ได้มีเรือนครัวเรือนหยังคันว่าเออเฮามาอยู่ได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วเฮาสิหาห้องเช่าแล้วก็เฮาก็สิสิหาห้องเช่าแบบคือเฮาอยู่เซโนนี่พี่น้องแล้วก็คันเที่ยลงมาเฮาก็ได้นอนแล้วเฮาก็ได้เฮ็ดของกินกินเองอันนี้หาคิดอยากกินแกงหน่อไม้คิดอยากกินตำบักหุ่งคิดอยากกินทอดกระดูกหมู แกงหน่อไม้อยู่นี่ค่ะเพิ่นแกงบ่คือบ้านเฮาเดะ เพิ่นแกงอยู่แต่ว่ามันบ่คือบ้านเฮาเพิ่นแกงใส่อ่า กะทิอันนี้พี่น้อง แกงใส่กะทิเฮาบ่กล้ากินเนาะเฮากินบ่ได้เฮาย้านมันหวานแล้วก็มันมันน่ะเนาะเฮาอยากกินแกงใส่ยะนางค่ะคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอยากกินแบบนั้นหลายกว่า อ่าหลักๆเลยนี่คิดฮอดอาหารแทนที่สิคิดฮอดแม่บ่แม่คิดฮอดแม่แม่คิดฮอดแม่กับแม่อยู่ในที่หนึ่งที่หนึ่งในใจของลูกอยู่แล้วเนาะคิดฮอดคิดฮอดแม่คิดฮอดน้องๆแล้วก็คิดฮอดอ่ากลิ่นดินกลิ่นอากาศอยู่เซโนเฮามันเป็นกลิ่นบ้านนอกบ้านนามาอยู่ในนี่ค่ะมันส่ำว่าตัวเมืองเนาะมันมีแต่ตึกแต่สั้นแล้วก็ มีภูมีผาอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปเล่นไปเที่ยวไหนๆคือว่าแหละความผูกพันเฮาอยู่เซโนพันเฮาผูกพันตั้งแต่น้อยอันนี้เฮาเฮาก็มาอยู่นะพี่น้อง แต่แต่บางครั้งเฮาเฮาก็บ่อยากคิดหลายแต่เฮาเฮาย้านเฮาหายเนาะ บางทีเฮาเฮาเห็นเป็นคนมักหายไวเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาหายจักหน่อยเขาสิว่าว่าเฮาเป็นบ้าก็เลยอดเอาบ่ได้หายมีแต่ น้องนุ้ยก็โทรหาเฮาโทรหาเฮาตลอดแล้วก็มื้อนี้เพิ่นก็ว่าว่าเจ้าพักเวียกหลายมื้อเจ้าบ่อยากมาบ่ อันปามุ้ยก็เลยตอบน้องไปว่าบ่ได้มาดอกเพราะว่าต้องได้ซอยเวียกเพิ่นอยู่ทางนี้คันเฮาสิเมือก็ถิ่มปะเพิ่นน่ะนะ ก็บ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะแนวเฮาเฮ็ดเฮาเฮาตัดสินใจมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับเพิ่นแล้วเฮาก็ต้องซอยเพิ่นให้มันสุดขีดสุดความสามารถเพิ่นก็ยังบ่ได้พักเฮาเพิ่นสิพักได้จั่งใด เฮาต้องซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดอะก็เฮาหายังหาห้องห้องเช่าอยู่ใด เฮาหาอยากเช่าห้องอยู่อยากอันอยากมีห้องแบบเช่าอันเป็นเดือนหั้นนะอย่างน้อยเฮาจึงได้เฮ็ดของอยู่ของกินเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็ค่ำเข้าค่ำเข้าแล้วแต่ก็ยังบ่แล้วเนาะสงสัยประมาณ เจ็ดแปดโมงพุ่นแหละจังสิแล้ว อัน เฮาอะอยากหาห้องเช่าแต่ว่า อันเจ้าของรถเพิ่นบอกว่าให้เฮาอะเฮ็ดเวียกให้มันผ่านสามเดือนก่อนแล้วเพิ่นจึงสิหาให้แบบว่าเพิ่นย้านเฮาบ่มีความอดทนน่ะนะพี่น้องไปเช่าอยู่ก็ย้านเสียเงินละล้า เช่าก็พู้นแหละให้น้องนุ้ยมาอยู่นำเฮาก็จะมีหมู่อยู่อะนะอยู่กันหลายคนเฮาก็ อยู่กับหมวดอันคนขายปลีกกับรถคันอื่นนำมันจึงได้หารกันเฮาจึงบ่ได้เสียค่าเช่าหลายเนาะ เมื่อกี้นี่ค่ะสาวนุ้ยโทรมา ก็เลยได้รับสายกับน้องสาวเนาะเพิ่นก็โทรมาว่าเจ้าบ่ได้เมือเวียงบ่ ปามุ้ยว่าบ่ได้เมือพักอีกสี่มื้อ ซ้ำสิพักพี่น้องเอ้ยซ้ำสิอยู่ปากเซบัดนี้ค่ะ สิได้ไปเลาะบ่ถ้าเบิ่งเด้อคันเฮาได้ไปเลาะหวังใดเฮาจังสิให้พี่น้องเบิ่งเออมื้อนี้ค่ะเฮาไปซื้อแผ่นคาดพี่น้อง เฮาเห็นพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเห็นอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยมาเที่ยวปากเซหลายอีหลีเด้เพิ่นถือธงชาติประเทศไทยมาพร้อมแล้วก็เพิ่นก็ยืนกันเป็นจุ้มเป็นจุ้มม่วนเลยเนาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบเป็นตาม่วนนี่เฮาหาถ่ายวิดีโอบ่ทันเฮาถ่ายทันหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวแชร์พี่น้องเบิ่งนำว่าเฮาถ่ายทันอยู่ตอนใดเฮาไปซื้อจานขาดแล้วเฮาเห็นเพิ่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศแล้วก็ เบิ่งคลิปให้เฮาอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเพื่อการสร้างรายได้เพื่อเพื่อให้เฮาหา มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่แหละพอพอได้ได้ส่งเงินให้แม่เนาะพอให้แม่มีกำลังใจแล้วก็บ่ให้ห่วงเอาหลายนะพี่น้อง ซอยเบิ่งให้ปามุ้ยแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้ปามุ้ยนี่เด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย